เป็นงานคู่ครั้งแรกด้วย
เป็นไงคะความรู้สึก
เป็นนักข่าวด้วยเหรอตอนเนี้ย
สีรุ้งเรนโบว์กระชากจาก10
ไม่หัก
เฮ้ย
โอ้โห ร้อนแรงกว่าฤดูซัมเมอร์แน่นอน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreamy。
สวัสดีแฟนๆมายา Channel หน่อยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆมายา
สวัสดีค่ะ
ชาแนลนะครับผม ผมยูโรยศวรรธน์ครับ
พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงคะควงคู่กันมาทำอะไรคะ
วันนี้เราก็จะมาดูแฟชั่นโชว์ของ Vogue นะครับผมวันนี้เราเหมือนกับเป็นงานคู่ครั้งแรกด้วย คู่ครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ออกมาร่วมงานกันสองคนแบบนี้ครับผม
เป็นไงคะความรู้สึกเป็นไงคะความรู้สึก
ตื่ น ก็ เป็นนักข่าวด้วยเหรอตอนเนี้ย
ใช่
อ๋อก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากก็คือคนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับวันนี้แล้วเราสองคนก็ อย่างที่บอกไปเป็นครั้งแรกด้วยแหละเราก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงครับผมใช่
มาในธีมสีรุ้งเรนโบว์กระชากใจสีรุ้งเรนโบว์กระชากใจ
อ่า
ค่ะก็วันนี้เขามาในธีม summer ใช่ไหมคะเราก็เลือกสีสันให้มันดูแบบเป็น summer อะไรอย่างงี้แต่ก็คงแบบว่า look แบบความเท่อะไรอย่างงี้ความสปอร์ตไปด้วย
ถ้าให้คะแนนมุกกันและกันน่ะ
โอ้
เอาไปเลยค่ะ10 10
ไม่หักไม่หัก เต็ม10ไม่หักครับผมเพราะว่าถ้าเราให้คะแนนเขามันคะแนนเราด้วยนะเพราะว่ามาด้วยกัน
มาคู่กัน
ด้วยกันครับผม
summer แล้วเป็นยังไงบ้างสองคนเตรียมตัวรับ
ค่ะ
summer กันยังไงคะ
เป็นตัวรับซัมเมอร์ยังไงเหรอครับ
อากาศเลยค่ะมาก่อน
<laughs>
รับ summer ก่อนเลยจ้ะ40 องศา จะได้มาเข้าสู่ summer ที่แท้จริง
เนี่ยระหว่างพูดไปเหงื่อก็เริ่มออกแล้ว
เหงื่อแตกแล้ว
summer กับละครของคุณอันไหนมันร้อนแรงกว่า
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เล่นใหญ่ไป
โอ้ก็
นางเอก energy มาเต็ม
Energy มาเต็มมากก็ผมก็คิดว่าละครของผมน่าจะร้อนแรงกว่าฤดูซัมเมอร์แน่นอน
ร้อนแรงกว่า ฤดูซัมเมอร์แน่นอน
ครับผม ก็ดีใจดีใจครับพูดถึงเรื่องละครเนาะเราก็ อยากขอบคุณทุกคนแหละที่คอย support แล้วก็คอยชื่นชอบละครของเราจนทุกวันนี้ก็ยังพูดถึงยังเป็นที่พูดถึงอยู่ครับก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ชื่นชอบละครของเรานะ
ใช่ถ้าไม่มีทุกคนนะคะเราสองคนก็ไม่ได้มาออกงานคู่กันแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นแรงสนับสนุนของทุกคนเลยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs>
เราน่าจะเช็ค feedback ใช่ไหมจากแฟนๆว่าแบบว่าเขา happy กับคู่เรามาก
ครับก็ผมเช็คตลอดนะจริงๆแล้วผมก็เข้าไปแจมด้วย
อ่า
ผมจะคอยไปทวิตเตอร์บ้างก็คือไปคุยแล้วก็เหมือนกับได้ตอบโต้กันก็สนุกดีแล้วก็เราดีใจที่เขาชอบแล้วมุดว่าเราไปตอบให้เขาแฟนคลับ ก็ดีใจไปกับเราที่แบบเรายัง take care เขาด้วยครับก็ ผมสนุกครับ <laughs> สนุกที่แบบแฟนคลับรักเราเราก็อยากมอบความสุขให้เขาด้วยครับ
แล้วพิ้งค์พลอยล่ะ ไปปั่นกระแสช่วยกันไหม
ก็เนี่ยค่ะช่วยกันก็เขาก็จะแบบว่าพี่พลอยพี่พลอยไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบเราทำงานแบบค่อนข้างบ่อยอย่างตอนละคร
อ่า
on อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนบอกว่ามายังมาเร็วมาเร็วมาเร็วแบบว่ามาชวนกันเล่นชวนกันคุยชวนกันต่อกับทุกคนค่ะใช่
เออ
ติดโซเชียลนะเรา
เออ
มันเป็นมานานแล้วฮะจริงๆแล้ว ไม่ได้เพิ่งเป็นนะฮะเป็นมานานแล้ว
ดีนะแบบว่าได้คุยตอบโต้กับแฟนๆเพราะว่าถ้าเกิดหายไปทั้งสองคนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบเอาไปไหนกันอย่างน้อยก็ยังมีเขา <laughs> คน
ครับผม ใช่ครับ อย่างน้อยมีผมแน่นอนครับทาง Instagram หรือ
ใช่
TikTok แน่นอนครับผมต้องไลฟ์สดนะฮะ
<laughs>
<laughs> ติดโซเชียลระดับหนึ่ง
ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วดีแล้ว
สองคนคาดคิดไหมว่ายูพิงแบบจะแรงเบอร์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้คาดคิดเลยอะค่ะเราก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยเนาะ
ครับ
เราก็ทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วทั้งตั้งแต่ตอนที่เราถ่ายละครแล้วพอ feedback มันออกมาคือทุกคนก็ชื่นใจค่ะทั้งตัวเราด้วยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนด้วย
อยากให้เล่าความประทับใจในการทำงานร่วมกัน
ความประทับใจในการทำงานด้วยกันเหรอก็หลายๆอย่างนะสำหรับตัวพิงพลอยเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เจอเขาเขาก็เป็น ผู้หญิงที่ตั้งใจทำงานมากๆใช่เป็นนักแสดงที่แบบทำการบ้านได้ดีเราก็ชื่นชอบแล้วเราก็ชื่นชมในการทำงานของเขา เป็นแบบอย่างได้เลยนะผู้หญิงคนนี้ ใช่เป็นนักแสดงที่มีความสามารถและตั้งใจมากๆอนาคตไกลแน่นอนครับ
ขอบคุณมาก โอ้โฮ
<laughs>
ไปด้วยกันไปด้วยกันเออ
กันใช่ก็ประทับใจหลายๆเรื่องเหมือนกันครับสำหรับพิงพลอย
เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาว่ายังไงบ้าง
<laughs>
ใครฮะ
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามาว่ายังไงบ้าง
เนี่ย ชื่อเสียงเรียมนามเหรอ
เออก่อนที่แบบจะมาร่วมงาน
ไม่ ก่อนที่มาร่วมงานกันพิงพลอยก็จะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความสนใจใครเท่าไหร่จะตั้งใจทำงาน ก็จะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาอยู่กองที่ได้ยินมาว่าอย่าไปแกล้งพิงพลอยนะแกล้งพิงพลอยไปไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาไม่สนใจ แกล้งไปเขาก็อ่ะแล้วก็
เออแล้วก็นอน
<laughs> ใช่แต่พอมาอยู่กองนี้เขาก็ มีสัมพันธไมตรีที่ดีก็มีเล่นบ้างสามีชั่ว่คืนด้วยบรรยากาศกองมันโอเคด้วยครับ
อืม ใช ใช่ค่ะ
ใช่มันสนุกด้วยก็เลยทำงานด้วยกันก็ค่อนข้างประทับใจมากๆครับผม
อื ม ค่ะก็จริงๆอะชื่อเสียงเขาเราได้ยินหมดแล้ว เขาเรียกว่าไงเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้แบบว่าเรียน acting เรียนคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตามงานอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาก็เป็นคนสนุกเฮฮาน่ารักอย่างงี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าร่วมงานไม่ได้แบบว่ามีอุปสรรคอะไรก็ถ้าได้มาร่วมงานจริงๆก็ทำงานง่ายค่ะเขาเป็นคนจริงจังนะเห็นเขาเล่นอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
เออ แบบไม่ได้แล้วเกิดว่าถึงแบบบทจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เต็มที่มากๆไม่ได้แบบว่าเล่นอย่างเดียว
<laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น
อืม
character เขาที่ทำให้ทุกคนแบบว่าหลงรักแล้วก็ชื่นชอบในตัวของยูโรยศวรร่รษค่ะ
นี โอ้โหขายของให้กันด้วยขอบคุณมากครับพูดดีมากเลยอ่ะ
เรื่องเนี้ยเขาแบบเหมือนมาเริ่มเล่นดราม่าเล่นโรแมนติกเล่น love scene ครั้งแรกคุณแบบยังไงช่วยอะไรเขายังไงบ้างเป็นที่ปรึกษายังไงบ้าง
โอ้โฮ จริงๆอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่า love scene เยอะมากที่สุดเท่าตั้งแต่ที่เล่นมาเลยนะคะแต่ว่า drama อะเราอาจจะเคยเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเขาอะเพิ่งมาเล่น drama เรื่องนี้เรื่องแรกเขาอาจจะว่ามีเครียดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีค่ะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่า
ครับ
ถ้าไหนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามพี่เติ้ลอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะแล้วเขาถ้าเขาเข้าใจเขาก็จะเล่นออกมาได้
อยากให้ remind ฉากที่เราประทับใจอะ เออคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ยังเป็นฉากเดิมที่เคยพูดมาก็เป็นฉากที่เราต้องจากกันด้วยเหตุผลที่มันสำคัญมากๆคือทั้งที่แบบเรายังรักกันอยู่แต่พอเราเล่นด้วยกันอ่ะผมรู้สึกมากๆแล้ว
อืม อืม
ผมเข้าไปอยู่ตรงนั้นแบบจริงๆก็พิงพลอยเป็นส่งมาได้ดีมากก็เลยยังแบบ ประทับใจมากที่สุดซีนหนึ่งของเรื่องนี้เหมือนกันครับ
ของหนูก็ เหมือนเดิมก็คือเป็นซีนที่ พ่อกับลูกเขาได้เจอกันที่เกี่ยวกับอะไรนะสเต็มเซลล์
อืม
แล้วลูกของเราอะได้เรียกเขาว่าพ่อสักทีอะอันนั้นนะคือแบบชอบมากที่สุด
โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
เออได้ขนลุกเลย <laughs> ใช่มันเป็นซีนที่ดีมากเลยค่ะแบบว่าซีนมันไม่ได้แบบยาวแบบเน้นอารมณ์อะไรมากแต่ว่าด้วยคำพูดหนึ่งที่แบบว่าเรารอให้ลูกอะได้เจอพ่อจริงๆแล้วก็แบบได้เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ดีมาก
<laughs>
เขาได้ตำแหน่งสามีแห่งชาติมา
นี่
ครับ <laughs> ครับผม
เออถามมิ้งพลอยดีกว่าว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับตำแหน่งนี้ของเขาคะ
อุ้ยก็ต้องเหมาะสมนะเพราะว่าทุกคนแบบว่า รักกะสามากเรายูโรแบบว่าโอ๊ยอย่าไปยุ่งกับยายชมพรรษาเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนเนี้ยจะเป็นคนที่โดนว่ามากที่สุดคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบ
เออ โอ้
ไม่แต่จริงๆว่าเขาเป็นคนดีจริงๆใช่แต่ก็เหมาะสมแล้วสามีแห่งชาติเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าชื่นชอบไงเออ
ขอบคุณครับ
เลิศเลิศ
อยากลองตั้งฉายาให้พิงพลอยบ้างไหม
<laughs> ฮะ
ตั้งฉายาให้เขาบ้างไหม
<chuckles>
โอ้ถ้าตั้งใจยาให้ชนพรรษานะคนโดนด่าแห่งชาตินะฮะ เขาโดนด่าตั้งแต่ EP แรกๆ
แล้วตอนสุดท้าย
<laughs> ก็คือ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจเสมอ
ใช่
เขาจะคอยถูกทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะโดนตลอด
อืม
นี่แหละคือมรสุมแห่งชาติ
<chuckles>
เข้ามาทุกทาง
จริงคนเขาเรียกว่าคนชงแห่งชาติเออ
คนชงปีชง
โดนปีชงใช่
โดนตลอด ฮะ
เออถูก <chuckles>
โดนด่าแปลว่าละครประสบความสำเร็จเพราะคน่ดูชอบ
ใช ค่ะใช่เราก็เห็นทุกคนแบบว่าสนุกไปกับเราเนาะแบบว่าอินไปกับเราอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแสดงว่าเรามาถูกทาง <chuckles>
อ่ายอด
พิงต่ออะไรอย่างนี้
ตอนนี้ทางช่องยังไม่ได้ติดต่อมาครับผมก็อยากบอกทางช่องนะครับว่าถ้ามีโอกาสแล้วถ้ามีโอกาสก็เราก็ยินดีที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าได้ร่วมงานกันอีกมันก็เหมือนกับจะรู้ใจมากขึ้นแล้วก็อาจจะเล่นออกมาได้ดีมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะก็
ใช่
รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกัน
ครับผม
เนาะ
แต่ในส่วนนี้ก็มีคนเชียร์ให้นอกจอเหมือนกัน
อื
นอกจอ
ม
ครับเรายังไง
<chuckles>
เรายังไง
ผู้หญิงพูดไม่ได้
เออ
หาผู้ชายพูดหน่อยเหรอ ไม่ก็เป็นเพื่อนกันครับผมเป็นเพื่อนกันที่แบบเราทำงานด้วยกันแล้วเราก็ รู้ใจกันครับผมทำงานด้วยกันมาก็ปีกว่าๆแล้วก็สนิทกันพอสมควรเหมือนกันครับผมก็เวลามีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่แบบเราไม่เข้าใจเราก็ปรึกษาเขาได้ครับก็คอยปรึกษากันครับผม
ทุกวันนี้ยังเขินกับความสวยเขาอยู่ไหมเขาบอกว่าคุณสวยมากจนเขาแบบ
จนตอน ผมยืนพูดอยู่ตรงนี้ผมก็ยังเขินเลย
เออ
<laughs> บิดไปบิดมาหมดแล้วเนี่ย ฮะ ครับ
ก็ยังเขินอยู่
อ้าว
ครับผมยังเขินอยู่ครับ
<laughs>
เออ
ค่ะคือพี่กองอะชอบแซวกันว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบยูโรนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขินจริงเปล่าเออ
อ่า
อยากให้บอกนิยามของคู่เรายูพิงอ่ะเราให้คำนิยาม
<laughs> อ่ะ พิมพลอย
นิยามของคู่เราเหรออยากให้ทุกคนแบบว่าชื่นชมไปกับความสดใสกับคู่เราอะค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ชื่นชอบ คู่เราเนาะแล้วก็มีแฮชแท็กเหมือน YouPink ด้วยซึ่งน่ารักมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะที่สนับสนุนเราขอบคุณมากเลย คุณค่ะ
จ๋าอะไรฮะ
ลืมคำถามใช่ไหมนิยามคู่เรา
ครับ นิยาม นิยามแปลว่าอะไรอ่ะ
ว่า
ให้คำจำกัดความคู่เราเลย
คู่เราเหรอ
อ๋อ
ยูพิงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
ยูพิง
ยังไง
ก็น่ารักครับก็น่ารักครับ
เออ
ฮะ นิยามของคำว่ายูพิงก็คือน่ารักครับผม
เออค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคสุดท้ายมีอะไรอยากขอบคุณกันไหมร่วมงานกันมาจนละครประสบความสำเร็จจนอะไรกันนี้อันนี้
อืม ครับจริงๆผมก็ขอบคุณอ๋อเริ่มเอียงใช่ไหมเริ่มเอียงหาเขาเรื่อยๆ
เอาเลยค่ะ ไม่กลัวพี่ใจก็เซแหละ
เออ
เออ
เฮ้ย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ก็ตอนแรกก็ยืนอยู่ตรงนี้เนาะพูดพูดไปเรื่อยๆพูดพูดไปเรื่อยๆก็ขยับมา <laughs> ฮะก็ผมก็ขอบคุณพิงพลอยมาตลอดเลยครับตั้งแต่เราร่วมงานกันตั้งแต่เราแสดงละครด้วยกันด้วยข้อปรึกษาคำปรึกษาต่างๆเนี่ยผมก็คอยขอบคุณเขาก็อยากขอบคุณ ที่ช่วยกันทำให้ละครเรื่องสามีชั่วคืนเนี่ยมันประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็มีคนชื่นชอบมากๆก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับผมขอบคุณจริงๆครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาร่วมงานกันเนี่ยเราก็คงแบบว่าไม่ได้แบบว่าเสิร์ฟความน่ารักแบบนี้ให้กับพี่ๆทุกคนที่เป็นแฟนคลับเนาะก็ขอบคุณทุกอย่างค่ะขอบคุณที่ได้ร่วมงานเรื่องสามีชั่วคืนด้วยแล้วก็ต่อๆไปเราอาจจะได้ร่วมงานกันอีกก็ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะส่งต่อให้ไป
<laughs>
โก้พิงพลอยต่อแล้ว
อ๋อส่งไม้
ส่งต่อ
ละครใหม่กำลังจะมา
ต่อ
เรื่องต่อไปปางเสน่หาปางเสน่หา
กลับคืนสู่ถิ่นคู่จิ้นคู่แรก <laughs>
ฮะ คู่ชินคู่แรก ปางเสน่หา
ฟ้าเสน่หาใกล้แล้วค่ะก็เร็วๆนี้อาจจะได้รับชมค่ะ
ใกล้แล้ว จะปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะจะปิดกล้องแล้วอืม
ครับผมก็ฝากติดตามละครพิงพลอยด้วยนะครับปางเสน่หาเคหะนางคอยครับผม
ค่ะ ของยูด้วย
ของผมก็ตอนนี้มีเรื่องเดียวครับเข็มซ่อนปลายนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ